ครับพี่น้องครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการขับไปคุยหนุนใจไปนะครับ วันนี้รถติดมากนะครับ ติดตั้งแต่ หน้าบ้านผมเลยนะฮะ สามเลนฮะแน่นปึ๊กเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับในทุกกรณีนะฮะ รถติดก็อย่างที่บอกไว้ก็เป็น เหตุที่เกิดจัดรายการบนรถด้วยนะครับ อย่างที่บอกไว้พี่น้องครับรายการขับไปคุยหนุนใจไปนี่ผมจัดมาโอ้โหนับสิบปีนะฮะ ตั้งแต่ใช้รถคันแรกนะครับรถ เก๋งสีขาว แล้วก็ผมก็เลยมาใช้ เกียร์คาร์นิวัลนะฮะสีเทา เจ้าอ้วนนะครับ แล้วก็ ฮุนได เอส วัน สีดำนะครับเจ้านินนะฮะ เดี๋ยววันที่เก้านะครับเจ้านินกับผมก็ต้อง ออกเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เรามีภารกิจที่อำเภอฝางอำเภอแม่อาย อำเภอชัยปราการนะครับสามอำเภอติดติดกันที่นั่นนะครับ แต่ผมจะไปแวะนะครับ ที่คริสตจักรเสรีภาพร่มเย็นฝางก่อนนะครับไปหา นะครับเพื่อนผู้รับใช้นะครับ อาจารย์ยุทธจักรนะฮะ ซึ่งท่านเองก็เป็นศิษยาภิบาลที่นั่นนะครับ จริงๆประวัติของคริสตจักรที่นี่ก็อัศจรรย์นะพี่น้อง <coughs> เมื่อก่อนคริสตจักรเสรีภาพร่มเย็นฝางเนี่ยจะเช่าผับเก่าอยู่นะ ตอนนั้นก็รู้สึกมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ สุดท้ายก็อธิษฐานกันนะพระเจ้าจัดเตรียมที่ดิน แปดไร่นะครับสองงานผมจำไม่ผิดนะครับ และผมเป็นคนแรกที่ไปนอนเฝ้าที่ดินที่นั่น ก็จะมีบ้านหลังเก่าๆอยู่หลังนึงนะครับอยู่ริมถนนอยู่ติดกับที่ดินฮะเสียงกบเสียงเขียดดังระงมเลยนะฮะ มุงลงมุงลวดก็ยังไม่มีนะครับ ก็ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่พระเจ้านะครับเมื่อศิษยาภิบาลมีนิมิตนะจากพระเจ้า แต่ก็ต้อง ปล้ำสู้กันนะพี่น้องเกี่ยวเรื่องความคิดของบุคคลรอบข้างนะครับเพราะว่า นิมิตนี่อย่างที่บอกไว้เมื่อพระเจ้าให้เราพี่น้องครับถ้าหากว่า เราไปแชร์นิมิตกับคนอื่นแล้วเขาไม่เห็นด้วยนิมิต นะที่เราได้รับจากพระเจ้า มันก็จะเกิดอุปสรรคพอสมควร แต่ก็ได้หนุนใจท่านนะครับที่เกี่ยวข้องการยืนหยัดในนิมิตที่พระเจ้าให้ ก็ผมนึกถึงผมเมื่อก่อนพี่น้องครับถอยหลังกลับไปร่วมๆยี่สิบกว่าปีก่อน นิมิตที่พระเจ้าให้ผมทำเกี่ยวข้องกับการประกาศ นะ ผ่านระบบโซเชียลมีเดียอินเทอร์เน็ตเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห พี่น้องคริสเตียนส่วนใหญ่จะไม่เห็นด้วยนะครับประมาณนั้นนะฮะ แต่ก็โดยพระคุณและความรักของพระเจ้าพี่น้องครับที่ พระองค์ให้ความอดทนนะครับที่เราจะต้อง ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนะครับ จนทั้งทุกอย่างก็สำเร็จตามนิมิต นะคริสตจักรที่นั่นก็สร้างจนสำเร็จนะครับเป็นคริสตจักรใหญ่ นะครับ ทุกคนนี้ก็มีระบบการถ่ายทอดสดด้วยนะขอบคุณพระเจ้านะครับ เนื่องจากว่า <coughs> โทษนะครับคริสตจักรเสรีภาพร่มเย็นฝางเนี่ยก็มีสมพันธ์นะครับสามอำเภอรวมกัน ก็จะเป็นประโยชน์ด้วยนะสำหรับผมด้วยและไปครั้งเดียวก็มีโอกาสที่ได้ไปสำรวจทั้งสามอำเภอ นะฮะ ก็หวังใจพี่น้องครับขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าขอการคุ้มครองที่มาจากพระเจ้าในการเดินทางไปและกลับตลอดจนการทำงานในวันที่ <coughs> สิบ สิบเอ็ด นะครับ ที่จะออกสำรวจพื้นที่นะฮะ เพื่อก่อตั้งกลุ่มแรกนะครับ ของ เอ่อชุมชนคริสเตียนนะครับออนไลน์ <coughs> ผมจะมีอาการระคายคอเพราะว่าเมื่อเมื่อกี้แวะทานข้าวนะครับที่ร้านประพร นะครับเจอแกงเผ็ดเข้าไปนะ การสำรวจก็คือเรา พุ่งเป้าไว้ที่กลุ่มพี่น้องหรือหมู่บ้านอยู่ห่างไกลนะครับ ที่บางครั้งคริสตจักรเองหรือว่าผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับเข้าไปลำบาก พี่น้องเองก็จะออกมาก็ลำบากนะครับแต่ว่าถ้าตรงจุดนั้นนะครับอินเทอร์เน็ตมีความเร็วเพียงพอในการ นะครับ รับการถ่ายทอดสดได้ก็จบเลยฮะเพียงแต่เราไป หากลุ่มพี่น้องคริสเตียนหรือว่า บ้านสักหลังหนึ่งแล้วจะเป็นคริสเตียนที่รักพระเจ้านะครับ เราก็จะมีทีวีมี ซิมอินเทอร์เน็ตให้นะครับ พร้อมกับตาราง ว่า ส่วนกลางนะครับ โฮลี่โซนทีวีส่วนกลางเนี่ยนะครับเราจะมีสอนพระคัมภีร์มีเทศนา นะครับ หรือมีรายการอะไรอื่นๆบ้างในแต่ละวันนะครับก็จะมีผังรายการออกไป แน่นอนพี่น้องครับกลุ่มเหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มประกาศด้วยนะครับ เราอาจจะมีการเป็นพยานนะฮะถ่ายทอดสดนะท้าทายนำรับเชื่อ แล้วก็ถ้ามีคนรับเชื่อก็ ให้คนเหล่านี้พี่น้องครับก็ เรียนพระคัมภีร์นะฮะ เพื่อพัฒนาด้านจิตวิญญาณต่อไปนะครับ ก็เป็นหนึ่งโครงการนะครับที่ผมดูแลอยู่นะครับก็คือโครงการชุมชนคริสเตียนออนไลน์นะครับ ส่วนในวัน วันที่หกนะครับพี่น้องวันที่หกที่จะถึงนี้นะฮะวันเสาร์นะครับ เมื่อวานพี่น้องคงจะเห็นนะสื่อต่างๆที่ผมถ่ายทำตัดต่อให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็มีโครงการนะครับประกวด นะฮะการแต่งเพลงการร้องเพลงนมัสการนะครับ ก็ตอนแรกก็ไม่ได้กล่าวว่าจะจัดอะไรใหญ่โตแล้วครับพี่น้องก็เป็นเหมือนกับเหมือนกับ ลองเซิร์ฟเซิร์ฟดูซ้อมๆดูนะฮะ เพราะว่าจริงๆก็ จะจัดช่วงปลายปีนะเดือนตุลาคม อันนั้นหมายถึงว่าจัดใหญ่เลยนะครับ แต่ไหนๆก็ทำแล้วนะครับพระเจ้าก็เร้าใจนะครับ ทั้งผู้ที่มีส่วนนะ support นะทั้งหมดงานต่างๆนะครับเราก็ขอบคุณพระเจ้านะครับเมื่อวานก็ไปเซต นะครับอุปกรณ์ต่างๆนะระบบเสียงระบบไฟสถานที่ นะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ นะครับคริสตจักรกิจการของพระคริสต์นะฮะ อยู่ตรงเลย แถวๆพระรามสองนะครับแถวๆพระรามสอง ก็เชื่อว่าจะเป็นจุดจุดหนึ่งนะครับที่จะเป็นอีกหนึ่งเมล็ดนะครับของมูลนิธิโฮลี่โซน ที่เราสามารถหนุนใจท้าทายนะฮะสนับสนุน พี่น้องนะครับที่อยู่ในคริสตจักรต่างๆนะครับที่มีของประทานเรื่องดนตรีเรื่องการร้องเพลง นะครับ เราอาจจะได้มี ดาวดวงใหม่พี่น้องครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นคนงานของพระเจ้านะครับที่สามารถที่จะ ใช้เวลาอยู่กับการแต่งเพลงนะทำนองเพลง แล้วก็นำมาใช้นะครับในสถานนมัสการต่อไป นะครับ จริงๆพระเจ้าให้นิมิตผมเรื่องนี้ตั้งแต่ ตอนที่ผมมีปัญหา นะครับ ปัญหาคือตอนนั้นเนี่ยผมทำเพลงนะครับของค่ายต่างๆ ใส่เนื้อเพลงนะครับแล้วก็โพสต์ลง YouTube นะเพื่อให้พี่น้องนะครับได้มีโอกาสฝึกร้องเพลง แต่เนื่องจากว่ามันมีลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยถูกท้วงติงมานะครับถูกตักเตือนมาว่าห้ามใช้เพลง นะที่ทำไปต้องเอาออกจากนะ YouTube ให้หมดนะครับ ก็เลยนั่งอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้า ลูกอยากมีค่ายเพลงอย่างเลยอยากมีค่ายเพลงแบบเนี้ย Holy Soul Music เป็นค่ายเพลงที่ เราไม่ได้ นะครับ สงวนเรื่องลิขสิทธิ์นะครับพี่น้องสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับขอให้เป็นประโยชน์ด้านฝ่ายจิตวิญญาณนะครับเราเราอยากแบบแบบนั้นนะครับ พอมาถึงจุดนี้เนี่ยก็ได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่ได้อธิษฐานกับพระเจ้า ระบายความในใจพระเจ้าไปนะครับพระเจ้าก็ฟังนะฮะ คือบางทีเราคิดด้วยตัวเราเองเราเราคิดด้วยกรอบความคิดของเรากับความสามารถกับเงินที่เรามีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ แต่เราลืมคิดไปว่า สิ่งที่พระเจ้าจะให้เราทำตามนิมิตนั้นนั้นมันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังของเรานะครับแต่มันขึ้นอยู่กับพระเจ้า เมื่อถึงเวลาพระเจ้าพระเจ้าจะเร้าใจนะครับคนบางคนทีมบางทีมกลุ่มบางกลุ่มที่เราไม่คิดว่าจะได้รู้จักกันจะได้มีโอกาสมาร่วมรับใช้ด้วยกันนะครับ และก่อเกิดนะฮะ สานต่อนิมิตจนทั้งเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ผมเชื่อว่านี่เป็นโครงการแรกนะครับโครงการที่สองเนี่ยดูว่าเดี๋ยวพระเจ้านำไงต่อไปในเดือนตุลาคม ก็แจ้งพี่น้องนะฮะ หลายๆคริสตจักรรับทราบนะครับผู้นำรับทราบไปด้วยนะครับว่า ถ้าท่านอยากจะสนับสนุนนะครับ น้องๆอนุชนหรือพี่น้องบางท่านนะครับที่เขามีของประทานด้านดนตรีแต่งเพลงได้นะแล้วก็สามารถเขียนบทเพลงนะทำดนตรีได้นะครับ เตรียมตัวเลยครับพี่น้อง ปลายปีนะครับเราจะมีงานประกวดใหญ่นะครับ ครั้งนี้ไม่เป็นไรพี่น้องไม่ทันแล้วไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเราก็เหมือนกับอุ่นเครื่องนะ แล้วก็ให้ทีมงานนะครับได้ ฝึกซ้อมด้วยนะครับว่าถ้าเกิดงานใหญ่เนี่ยก็คงจะต้องมีรายรายละเอียดเยอะมากกว่านี้นะครับ พี่น้องเห็นนะฮะรถติดเยอะมากพี่น้องครับกระเถิบทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็อย่างที่บอกพี่น้องครับรถติดไปก็ติดไปไม่เป็นไรฮะเราก็คุยกันไปบนรถนะฮะเหมือนผมขับไปคุยกับพี่น้องบนรถประมาณนี้นะครับ เราก็ ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าในแต่ละวันพี่น้องครับในเรื่องของการรับใช้นะครับเรื่องวันต่อวัน นะครับ อย่างวันนี้มีโอกาสได้อ่านในพระธรรมฮีบรูนะพี่น้องบทที่สิบสองข้อที่สิบสี่นะ คือผมเป็นคนที่ใช้พระคัมภีร์เวอร์ชันเดิมนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับพระคัมภีร์บอกแล้วครับจงอุตส่าห์ที่จะ อยู่อย่างสงบกับคนทั้งหลายนะครับนะประโยคแรกเลยนะครับ พระคัมภีร์ใช้คำว่าจงอุตส่าห์หมายพี่น้องแสดงว่าต้องมีความอดกลั้นและอดทนด้วย กับคนทั้งหลายเนี่ยทั้งคนที่เป็นคริสเตียนกับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนนะครับ เพราะเราก็รู้ว่าพี่น้องครับต่างจิตต่างใจนะ บางคนก็คิดอีกแบบหนึ่งบางคนคิดอีกแบบหนึ่งพี่น้องครับสุดท้ายอาจจะมีปัญหานะแม้แต่ สามีภรรยาก็เช่นเดียวกันนะครับแต่พระเจ้าหนุนใจว่าจงอุตส่าห์นะครับที่จะอยู่อย่างสงบ และวิธีที่จะทำให้เราอยู่อย่างสงบได้เนี่ยมันอยู่ที่ใจนะ ใช่ไหมฮะเหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่า นะ จงรักษาใจนะด้วยความระวังระวังรอบด้านนะเพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เราจะรู้ว่า ใจจะสงบได้ต่อเมื่อใจมีพระคำ มันทำไมเราหนุนใจพี่น้องอยู่เสมอว่าให้อ่านพระคำพระเจ้า เพราะพระคำพระเจ้าจะเข้ามาช่วยยับยั้งชั่งใจ นะครับ เมื่อก่อนนะครับเราอาจจะเป็นคนที่ระเบิดอารมณ์ออกไปเกลี้ยกล่อมพี่น้องครับเวลาไม่พอใจ นะครับเขาเรียกว่าไม่มีความอดทนเลยนะฮะ แต่ตั้งแต่ที่ได้มีโอกาสมาอยู่ในทางพระเจ้านะครับ ได้อ่านพระคัมภีร์ได้มีประสบการณ์การอธิษฐานนะขอการเยียวยาขอการรักษานะสิ่งใดที่มันบกพร่องอยู่และเป็นเหตุให้นะพระเจ้านะครับเสียพระทัย นะครับหรือเป็นเหตุให้เราเนี่ยพี่น้องครับมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับ ด้วยใจที่ไม่สงบนะ เราต้องขอพระเจ้าช่วย พระคัมภีร์ก็บอกว่าจงพึ่งพาพระเจ้าถูกไหมครับ จงพึ่งพาพระเจ้าในทุกทางเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันพี่น้องครับในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยพี่น้องครับ ทำไมพระเจ้าบอกว่าเราต้องเอาชนะจิตใจตนเองใช่ไหมครับทำไมเราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเพราะผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าก็เกี่ยวข้องกับการเอาชนะจิตใจตนเอง นะก็ต้องระมัดระวังนะครับ และไม่พอนะครับว่าจงอุตส่าห์นะที่จะได้ใจบริสุทธิ์เห็นไหมฮะ ผมก็ต้องย้อนกลับไปที่พระคำของพระเจ้าอีกพี่น้องครับ เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าตรัสว่าท่านทั้งหลายจะได้รับการชำระให้สะอาด คำว่าสะอาดตรงนี้ก็เล็งถึงบริสุทธิ์นะด้วยถ้อยคำเห็นไหมฮะก็ต้องด้วยถ้อยคำ ก็ต้องไปอีกข้อหนึ่งก็คือสดุดี หนึ่งร้อยสิบเก้านะข้อที่สิบเอ็ด นะข้าพระองค์ได้สะสมเห็นไหมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปกับพระองค์เห็นไหมก็ถ้อยคำอีก เห็นไหมครับ ต้องพึ่งถ้อยคำของพระเจ้าต้องพึ่งพระวจนะพี่น้องครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากหนุนใจนะพี่น้องครับระหว่างการเดินทาง นะ อย่าละเลยนะพี่น้องในการที่จะภาวนาพระคำพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืน อยากเห็นคริสเตียนทุกคนรักนะครับพี่น้องในการอ่านคัมภีร์รักที่จะนำถ้อยคำพระเจ้ามาประยุกต์ใช้ นะครับอย่างถูกต้องโดยการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับพี่น้องใจก็จะสงบขึ้น นะครับ พระคัมภีร์เปรียบเทียบใช่ไหมครับสดุดีหนึ่งสามหนึ่งนะสงบนิ่งนะพี่น้องเหมือนเด็กที่หย่านมแล้วนะครับในอกของมารดา พระคัมภีร์เขาจะเปรียบเทียบนะครับเอาภาพของเด็กที่อิ่มแล้วก็นอนหลับในอ้อมกอดของแม่นะครับ ก็หนุนใจพี่น้องวันนี้นะครับผมไม่ทราบพี่น้องต้องเจออะไรบ้างนะครับแต่พระคัมภีร์ก็สอนว่านะครับ ให้เราที่จะ สงบใจนะครับ ก็ขอพระคำพระเจ้าที่พี่น้องได้อ่านในแต่ละวันนะครับที่ได้สะสมไว้ในใจนั้นจะขึ้นมายับยั้งชั่งใจนะครับที่เราเองจะไม่ ก่อคดีบาปนะครับต่อพระเจ้านะครับ มีปัญหากันก็คุยกันพี่น้องครับแล้วก็อธิษฐานนะถ้าเป็นพี่น้องในครอบครัวเดียวกันในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ แล้วก็พระเจ้าเจิมปากเราที่จะไม่พูดในสิ่งที่ไม่ดี หรือไปหว่านความแตกร้าวท่ามกลางพี่น้อง เราควรมีถ้อยคำพระเจ้าในการที่ชูใจซึ่งกันและกันใช่ไหมพี่น้อง แล้วก็หมั่นที่จะขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอในทุกสถานการณ์ คือให้มันติดปากไว้เลยพี่น้องครับนะมีปัญหาปุ๊บขอบคุณพระเจ้าก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามีปัญหาปุ๊บเราก็บ่นอีกนะฮะเราหงุดหงิดเราไม่พอใจคืออารมณ์พวกนี้ต้องขอพระเจ้าที่จะขุดมันออกไปไอ้รากเหง้าพวกนี้อย่าปล่อยทิ้งไว้พี่น้องครับมันไม่มีประโยชน์ต่อการเติบโตฝ่ายวิญญาณนะครับ เราต้อง ใช้ฤทธิ์เดชแห่งพระคำพระเจ้านะขุดเอารากเหง้านะครับ สิ่งที่ไม่ดีนะออกไปจากชีวิตของเรานะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขหมดเลยพี่น้องครับวางโครงสร้าง นะของ ความคิดใหม่โดยใช้ความคิดของพระเจ้าเป็นหลักนะครับ ไม่ใช่ใช้ความคิดของเรานะครับ พระเจ้าบอกแล้วพระเจ้าจะเทนะฮะความคิดของพระองค์ให้กับเราเพราะนั้นเนี่ย เราต้องปรับโครงสร้างตรงนี้ใหม่หมดเลยนะครับ โอเคพี่น้องครับก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังใจว่าวันนี้นะครับพี่น้องจะทำทุกอย่างนะครับเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า และขอให้การงานที่พี่น้องทำวันนี้สำเร็จผลเกิดผลเป็นอย่างดีทุกคนครับทั้งงานพันธกิจทั้งงานธุรกิจนะครับ พระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ